ไทรอยด์กินส้มตำปลาร้าได้ไหม ไปฟังคำตอบในคลิปนี้กันครับ คนที่เป็นไทรอยด์ทั้งไทรอยด์เป็นพิษและไทรอยด์ต่ำสามารถกินส้มตำปลาร้าได้ แต่ต้องระวังบางส่วนผสมที่อาจมีผลต่อไทรอยด์ ข้อดีของส้มตำปลาร้าคือมะละกอมีไฟเบอร์สูง ดีต่อระบบย่อยอาหาร มีมะเขือเทศและพริก ซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระ และให้พลังงานต่ำ เหมาะกับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก ส่วนข้อควรระวังสำหรับคนที่เป็นไทรอยด์ 1. ปลาร้าและน้ำปลา โซเดียมสูงอาจทำให้บวมหรือความดันสูงขึ้น ถ้าเป็นไทรอยด์เป็นพิษและหัวใจเต้นเร็ว ควรระวังปริมาณโซเดียม ปลาร้าบางชนิดมีสารปรอท ถ้าทำจากปลาน้ำจืดที่สะสมสารพิษ อาจส่งผลต่อการทำงานของต่อมไทรอยด์ได้ 2. ผงชูรสและสารกันบูด ร้านอาหารบางร้านใส่ผงชูรสเยอะ ซึ่งอาจกระตุ้นอาการใจสั่นในคนที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษ ปลาร้าและน้ำปลาบางยี่ห้ออาจใส่สารกันบูด ควรเลือกที่สะอาดและปลอดภัย 3. มะละกอดิบ มะละกอดิบมีสารกอยโตเจนในปริมาณเล็กน้อย อาจรบกวนไทรอยด์ในบางคน แต่ถ้ากินในปริมาณปกติก็ไม่มีอะไรน่ากังวลครับ